ขั้นตอนการให้บริการศูนย์ราชการสะดวก สำนักงานคลังจังหวัดตาก กรณีผู้รับบริการขอรับบริการณสำนักงานคลังจังหวัดตาก โดยติดต่อเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ก่อนรับบริการ จากนั้นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์สอบถามข้อมูลการให้บริการเบื้องต้น และทำการแยกการให้บริการเป็น สาม กรณีได้แก่ หนึ่ง กรณีทั่วไปและสามารถให้บริการที่จุด One Stop Service สอง กรณีปัญหาเฉพาะด้าน สาม กรณีปัญหาเชิงลึก โดยกรณีทั่วไปและสามารถให้บริการที่จุด One Stop Service ได้แก่การให้บริการประเภทการอนุมัติข้อมูลการลงทะเบียนในระบบ อี จี พี การให้บริการหนังสือรับรองบำเหน็จค้ำประกัน การให้บริการข้อมูลเศรษฐกิจ และการให้บริการให้คำปรึกษากฎหมายและระเบียบพื้นฐาน ตามความต้องการของผู้รับบริการ หลังจากการให้บริการเสร็จสิ้นผู้ขอรับบริการสามารถประเมินความพึงพอใจของการให้บริการต่อเจ้าหน้าที่ในจุดให้บริการ ในรูปแบบของ คิว อาร์ Code และแบบสอบถาม และผู้รับบริการออกจากสำนักงานคลังจังหวัดตาก กรณีปัญหาเฉพาะด้าน ได้แก่การให้บริการในระบบ อี จี พี และระบบ นู จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย โดยพบเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการณจุดให้บริการเฉพาะด้าน ห้องระบบปฏิบัติการ อี จี พี หรือห้องระบบปฏิบัติการ นู จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทยแล้วแต่กรณี หลังจากการให้บริการเสร็จสิ้น ผู้ขอรับบริการสามารถประเมินความพึงพอใจต่อเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการณจุดให้บริการ ในรูปแบบของ คิว อาร์ Code และแบบสอบถาม และผู้รับบริการออกจากสำนักงานคลังจังหวัดตาก กรณีปัญหาเชิงลึก เช่นการขอรับคำปรึกษาด้านการปฏิบัติงานเกี่ยวกับกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุ การเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายในการบริหารงาน การเบิกจ่ายค่าเช่าบ้านเป็นต้น โดยพบผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านณห้องให้คำปรึกษาสำนักงานคลังจังหวัดตาก หลังจากการให้บริการเสร็จสิ้น ผู้ขอรับบริการสามารถประเมินความพึงพอใจต่อเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการณจุดให้บริการ ในรูปแบบของ คิว อาร์ Code และแบบสอบถาม และผู้รับบริการออกจากสำนักงานคลังจังหวัดตาก ทั้งนี้ สำนักงานคลังจังหวัดตาก มุ่งพัฒนาและปรับปรุงรูปแบบการให้บริการ เพื่อนำองค์กรไปสู่ความเป็นเลิศและองค์กรที่มีสมรรถนะสูง ภายใต้หลักการของศูนย์ราชการสะดวก สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย